สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับ PT Reaction ก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมข่าวสารคลิปวิดีโอต่างๆในช่องเราได้เลยนะคะ ซึ่งในวันนี้เพลงหรือ MV ที่เราจะมา React ก็คือเป็นเพลงของ หนุ่มน้อยชาวแคนาดาท่านหนึ่งที่มีความสามารถโดดเด่นทางด้านการแรป เป็นพิเศษและ เป็นลูกชายคนหนึ่งของ แม่คนนี้ <laughs> ผัวลูกเท่านั้นก็คือ Mark Lee นั่นเองนะคะทุกคน
ซึ่งในวันนี้ ก็จะมา react ในส่วนของเพลง title หลัก หนึ่งเพลงในอัลบั้มโซโล่ของมาร์คอัลบั้มแรกแบบจัดเต็ม max สุดๆ เพลงเยอะมาก ก็คือเพลง 1999 1999 นะคะ ก็คือเป็นปีเกิดของน้องมาร์คนั่นเอง ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งคน เป็นแรปเปอร์ในดวงใจที่นอกจากแรปแล้วก็ยังมีความสามารถด้านอื่นแบบ all rounder เลย ไม่ว่าจะทั้งเต้น ทั้งร้อง ทั้ง perform อะไรก็แล้วแต่ก็คือแบบ inner ต่างๆ ใดๆ ก็คือจัดเต็มจัดแน่นทุกครั้งที่แสดงนะคะ <laughs> ซึ่งในวันนี้เราก็จะไปดูพร้อมกันว่าลูกของเราในเพลง 1999 จะเป็นยังไงบ้างสำหรับมาร์คลี ซึ่งก็คงคล้ายกับว่า เราก็จะได้เห็นหลากหลายรสชาติในอัลบั้มนี้หรือเปล่าสำหรับ The First Fruit โอเค ไปค่ะ อย่าพูดไปมากกว่านี้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะออกทะเล
ให้ feel แบบยุค 1999 อะไรอย่างงี้หรือเปล่า อะไรอ่ะ เกิดอะไรขึ้นกับเมืองนี้ ว้าย เออ ต้องฟังฉันนะ นี่คืออะไร เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ท่อนเปิดดีมาก โอ้โห เป็นมนุษย์ต่างดาวหรือเปล่า หล่อขนาดนี้ เออ อืม ไปค่ะ เฮ้ย อืม น่ารักจังเลยลูก มาจิ๋วเหรอ อุ้ย อุ้ยชอบท่อนนี้มาก เสียงแบบ อุ้ย อุ้ยน่ารักมาก นี่แหละ แรปเปอร์ของแม่ อุ้ยเหมือนจองวูเลย
I'm so fine. Well, listen to me.
ฮอตเนิร์ดสุดๆ เออ
Listen to me. What?
อืม ไปค่ะ อืม อืมไปค่ะ
Only one more question remains. 대체 what was his plan? 99. Yeah, you ain't listening.
โอ้โหใกล้มากโอ้ so hot สุดๆ โอ้ยตาย โอ้ยตาย
Well, listen to me. Let me show you I was born to be. Let me show you I was born to be.
โอ้ ย
Let me show you I was born to be. I was always meant to be yours. Yeah.
Let's bring it back.
อุ๊ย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  ใครดัดดา โอ้ย โอ้ยน่ารักมากทาซิอ๋อ transition น่ารักมาก โอ้ย โอ้ย เออ mark it ไปเลย เออ มีประมาณ 10 ร่าง โอ้ย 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 โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้ยตายแล้ว โหลด ดีมาก ดีมาก Mark Lee number one คือแบบ โอ้ยไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหนก่อนดี คือแบบเมื่อกี้เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไร เหมือนถูกดูดเข้าไปใน โลกแอนิเมชันโลกหนึ่งที่ชื่อว่า 1999 เธอคือแบบว่า MV แบบ mood ดีมาก คือชอบแบบ จังหวะท่อนเปิดมาก คือมันเป็นจังหวะเปิดที่รู้สึกแบบ ติดตาตรึงใจทั้งฉากเปิดและเสียงร้องของมาร์คลีท่อนนั้นคือชอบมากแล้วแบบ เสียงท่อนนั้นของมาร์คคือมีความแบบว่า เขาเรียกว่าอะไร เหมือนเป็น intro ที่ทำให้เรารู้สึกติดหู จนแบบเหมือนฟังมาแล้วก็เหมือนถูกดูดเข้าไปอยู่ในเพลงใน MV นี้อะไรอย่างเงี้ย feel เหมือนแบบ นี่ฉันมาร์คลีนะ ฉันเกิดในปี 99 ฉันแบบ ทำทุกอย่าง ฉันทุ่มเททุกอย่าง ในระยะเวลาที่แบบ อยู่ใน วงการนี้มาหรือว่าแม้กระทั่งแบบเติบโตมาจากแบบเป็น พ่อหนุ่มแคนาดาอะไรอย่างเงี้ยมาเติบโตที่เกาหลีอะไรก็แล้วแต่หรือไม่ใช่แค่เกาหลีก็ตามก็คือไม่ว่าจะแบบ ไปอยู่ที่ไหนคือฉันก็จะเป็นฉันแบบนี้และก็จะทำให้ ดีที่สุด แบบที่ฉันเป็นอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยแกแล้วคือมาร์คลีหล่อมากเท่มาก โตแล้วลูกแม่โตแล้วแต่ก็ยังเด็กในสายตาแม่อยู่ก็คือชอบตรงที่แบบเหมือน ในหลายๆฉากอ่ะก็จะมีแบบเหมือนน้อง เด็กๆที่เหมือนเป็นแบบ baby มาร์กอะไรอย่างเงี้ย baby มาร์กวสันก็คือเหมือนเป็นแบบมาร์กจิ๋วเนาะก็คือมีทั้งช็อตที่แบบอ่ะเต้นอยู่ใน city ในเมืองอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นช็อตที่แบบเหมือน ตัดภาพไปอีกเมืองเมืองหนึ่งก็จะมีแบบมาร์คลีจิ๋วอีกคนนึงอะไรอย่างเงี้ยโอเคคือแบบว่า น่ารักมากเลยอ่ะมากับเด็กเป็นอะไรที่แบบ มันใจฟูอ่ะเหมือนแบบเธอถ้า วันวันหนึ่งที่มาร์คลีจะต้องเติบโตไปเป็น เขาเรียกอะไรเป็นผู้ใหญ่กว่านี้ <laughs> มีครอบครัวมีนู่นมีนี่มีนั่นก็คือจะแบบโอ้ยลูกชายต้องน่ารักมากแน่เลยคือแบบ วาดฝันไว้ว่าแบบเบบี้มาร์คในอนาคตจะต้องเป็นเด็กที่แบบน่ารักเป็นเด็กที่มีความสามารถเหมือนพ่อของเขาแน่นอนอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้คือในอนาคตอย่าเพิ่งดราม่านะแล้วแบบ จังหวะเพลง มันมี feel เหมือนแบบ เขาเรียกอะไรอะฟังได้เรื่อยๆอะฟังแบบฟังสบายๆถึงแม้ว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นจังหวะที่หนักอะไรหรือแม้กระทั่งมีการแรปของมาร์คอยู่ในเพลงเพลงเนี้ยเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันหนักหูอะไรแล้วจังหวะเพลงมัน feel good มากเลยคือฟังแล้วรู้สึกว่าแบบเหมือน Enjoy รู้สึกเหมือนอยากโยกตามเบาๆ รู้สึกอยู่ใน mood ที่มันมีความแฮปปี้สดใสอะไรอย่างเงี้ย โอ้แกเหมือนมาร์คต้องการที่จะถ่ายทอดความรู้สึก ของมาร์คเองผ่านเพลงเพลงนี้ให้รู้สึกว่า เด็กคนหนึ่งที่เกิดในปี 1999 คนนี้ เขาเติบโตมายังไง เขากำลังทำอะไร ทำเพื่อตัวของเขาเองและคนรอบข้างให้ ไม่ว่าจะทั้งแฟนๆ หรือตัวของมาร์คเองพ่อแม่พี่น้องญาติญาติอะไรก็แล้วแต่ที่แบบอยู่รอบตัวมาร์คก็คือจะต้องรู้สึกมีความสุข รู้สึกสนุก รู้สึก enjoy ไปกับสิ่งที่มาร์คกำลังทำอะไรอย่างเงี้ยโอเค
เป็นการถ่าย MV ที่รู้สึกว่าแบบ ธรรมชาติมาก รู้สึกว่ามาร์คลีคือคนที่ แม่ๆ ทั้งหลายภูมิใจมากในตัวของมาร์คลี ไม่ว่าจะทั้งแบบการที่น้องอะ อยู่ คือไม่ว่าจะมีกี่ unit ออกมาใน NCT คือก็จะเห็นมาร์คลีอยู่ตลอด เพราะว่าอย่างที่ทุกคนรู้กันคือมาร์คเป็นคนที่มีperformance ทางด้านการแรปที่ค่อนข้างเป็นเอกลักษณ์ และ เป็นคนที่มีความ art ในตัวเอง เป็นคนที่มี character ของความ cool ความเท่อยู่ในตัวเองสูงมากสำหรับมาร์คลี ไม่ว่าจะเป็นตอนแรปหรือตอนร้องอะไรก็ตามก็คือแบบ เท่อะเออคือไม่รู้จะพูดยังไงจริงๆ คือแบบว่ามีความเท่ออกมาจากตัวเองสูงมากสำหรับมาร์คลี คือ ชื่อก็เท่แล้วอะคือเจอหน้าก็ยิ่งเท่เข้าไปอีกอะลูกแม่ คือแบบเท่มาก MV นี้คือแบบดีมากดีมากดีมาก
ใครที่ยังไม่ได้ติดตามไม่ได้ฟังในส่วนของเพลง 1999 สามารถไปติดตามชมได้ สามารถไปติดตามฟังได้ ไม่ว่าจะทั้งเพลงหรือช่องทางออนไลน์ต่างๆ ที่เป็นแพลตฟอร์ม music ต่างๆ ทั้งเพลงนี้และเพลงอื่นๆในอัลบั้ม The First Fruit อัลบั้มโซโล่แรกของน้องมาร์คสามารถไปติดตามชมได้นะคะ เป็นอัลบั้มที่ครบมากมีเพลงแบบ เยอะมากและมีหลาย character มีเพลงทั้งเพลงช้า เพลง feel good เพลงฟังสบายสบายเพลงแบบแรปเพลงแบบ ดิดดีกระโดดโลดเต้นแบบฮิปฮอปจ๋าๆหนักๆ ก็มีให้ชมให้ฟังนะคะ ทุกคนสามารถไปติดตามชมได้ยังไงฝากติดตามมาร์คลีด้วยนะคะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาไม่ว่าจะในด้อมนอกด้อมก็สามารถ รับชมรับฟังไปด้วยกันได้นะคะ ยังไงก็เจอกันคลิป react ถัดไปนะคะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย